รีวิวขนมคือตัวนี้นะคะ นี่มันคือ อ่า Miss Dream Original Caramel Cornflake นะคะ Miss Dream หรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะอ่านไม่ออกค่ะ Miss Dream เหรอคะ ใส่ใจในการผลิตทุกขั้นตอนโดยการเลือกคัดสรรดิบ ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพทั้งสิ้นนะคะ ด้วยจุดประสงค์ที่ต้องการให้เอ่อคือสินค้ามีคุณภาพนะคะ ตรงตามมาตรฐานที่วางไว้เน้นในเรื่องของความสดใหม่
มามาท่านไปหาแม่ทัดน่ะสิส่งขามทาง
รับรองว่าผู้บริโภคจะได้เพลิดเพลินกับขนมอร่อยไม่หยุดเยาอย่างแน่นอนค่ะ
ไปอยู่บ่
และก็วันนี้นะคะเราก็คือจะมารีวิว
เอามาใบของเรียนนั่น
no sponsor แต่ก็ได้นะคะสปอนเซอร์
เดี๋ยวแม่สิจูงรถขวมทางมึงก็แล่นไป
เอ่อรับทุกอย่างค่ะรีวิวรีวิวหมดเลยค่ะ แล้วพูดเนาะ
เห็นอยู่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะเลยจริงๆซองมันใหญ่กว่านี้นะ
เห็นอยู่บ่
แต่ว่าแอบแกะไปแล้ว
ใส่รองเท้าบ่
นี่นะคะ
ใส่รองเท้า
เนื้อข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ
แม่ไปจูงรถออกมา
เห็นนะคะ
มีอุ้มสอบมาเลยนั่งบ่
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลย เอนิดนิดให้ดูว่าเออเนื้อคอนเฟกของเขาเนี่ยคือจะใหญ่ อุ้ยแล้วก็จะมีเอ่อเม็ดธัญพืชต่างๆมาให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะพูดเนาะ
หันมา
เอาไหม นี่นะคะ โอ้ชอบคุณตัวนี้มากเลย คือคือมัน รสชาตินะคะ ก็หวานกรอบก็กำลังดีนะคะ ก็อร่อยเป็นคาราเมล อ่าเดี๋ยวเราก็ขอปิดคลิปกันไปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สปอนเซอร์เขา